สวัสดีค่ะ Student วันนี้เรามาพบกับรายวิชาภาษาไทย ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา เราไปทำลับสมองที่แอปพลิเคชัน WordWall ตามลิงก์ที่ Teacher ส่งให้นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว ให้ Student แคปหน้าจอ แล้วส่งไว้ที่โน้ตส่วนตัวด้วยค่ะ Student เปิดหนังสือภาษาพาทีค่ะ เปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เลยนะคะ เรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ Student บทที่ เก้า คิดไปรู้ไป หน้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ค่ะ เรามาเริ่มอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Student บทนี้ขอบอกเล่ากีฬาเก่าแต่นานมา ทั่วโลกส่งผู้กล้าเข้าแข่งขันประชันชัย คำมีทัณฑฆาตแสดงอำนาจกักเสียงไว้ ฟังอ่านเรื่องอะไรเล่าต่อได้ใจความดี เปิดหน้าต่อไปเลยนะคะ Student หน้า หนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงแม่รับโทรศัพท์ ตกลงค่ะ เชิญเลยค่ะ เมื่อวางหูโทรศัพท์ เสียงแม่เรียกหาผมทันที แม่น คุณแม่ของป๊อกโทรมา บอกว่าป๊อกจะมาช้าหน่อยนะ เพราะรถเสีย ไม่เป็นไรอยู่แล้ว ป๊อกอยู่ที่ทาวน์เฮาส์ไม่ไกลจากบ้านของผม ผมรอได้เสมอสำหรับป๊อกเพื่อนรัก ป๊อกเป็นเด็กพิเศษที่เรียกว่าออทิสติก ป๊อกไม่ค่อยสบตาคนเวลาพูด ชอบอยู่คนเดียว บางครั้งก็หัวเราะโดยไม่มีสาเหตุ เราต้องพูดประโยคสั้นๆ ถ้าพูดยาวเขาจะไม่เข้าใจ ป๊อกเล่นเปียโนได้เก่ง มีความจำเป็นเลิศ พวกเพื่อนๆรักป๊อกกันทั้งนั้น เพราะเขาไม่เคยแกล้งใคร
ไฮไลท์ไปพร้อมกับ Teacher เลยนะคะ Student
เสียงรถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน ผมวิ่งไปรับจดหมายจากบุรุษไปรษณีย์ ยังไม่ทันกลับเข้าบ้าน รถแท็กซี่มิเตอร์คันหนึ่งแล่นมาจอดข้างๆผม คุณแม่ป๊อกมาส่งป๊อก เพราะรถยังซ่อมไม่เสร็จ ผมนัดป๊อกให้มาทำรายงานเรื่องกีฬาโอลิมปิก เราต้องค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ป๊อกเข้าเว็บไซต์ต่างๆได้เก่งมาก พิมพ์คล่อง คุณแม่ของป๊อกยังสอนให้ส่งอีเมลไปคุยกับพี่สาวที่สหรัฐอเมริกาด้วย แม่เตรียมแซนด์วิชและน้ำให้พวกเรารับประทาน แม่บอกว่าท้องอิ่มแล้วสมองจะได้แจ่มใสทำงานคล่อง
ไฮไลท์ไปพร้อม Teacher เลยค่ะ
เปิดหน้า หนึ่งร้อยสิบสาม ค่ะ student ตอนนี้เราพร้อมที่จะทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ ป๊อกนั่งอยู่ที่หน้าคอมพิวเตอร์ เข้าเว็บไซต์และคีย์ข้อมูลประวัติโอลิมปิกตามที่ผมบอก รอเพียงชั่วครู่ ข้อความยาวเหยียดปรากฏที่หน้าจอ ถ้าจะอ่านจากหน้าจอ แสงสว่างจ้าเกินไปคงจะทำให้ปวดตา พริ้นท์เลยป๊อก จะได้อ่านสะดวก ผมบอกป๊อก แล้วเราทั้งสองคนก็นอนกลิ้งที่พื้นอ่านข้อมูลที่ค้นมาได้ รอบตัวมีกองหนังสือพิมพ์หลายฉบับ ซึ่งมีทั้งภาพข่าวและข่าวการแข่งขันกีฬา ผมและป๊อกเพิ่งจะรู้ว่าการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนี้ ได้จัดให้มีขึ้นเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนคริสต์ศักราช บนยอดเขาโอลิมปัส แคว้นอีลิส ประเทศกรีซ นักกีฬาจะต้องเป็นผู้ชายและต้องเปลือยกายเข้าแข่งขัน เพื่อประกวดความสมส่วนของร่างกายด้วย กีฬานี้ให้เข้าชมได้เฉพาะผู้ชายเท่านั้น
ไฮไลท์ไปพร้อม teacher เลยค่ะ
ต่อมาอีกสามร้อยปี การแข่งขันกีฬาได้ย้ายลงมาจัดที่เชิงเขาโอลิมปัส คราวนี้ผู้แข่งขันสวมกางเกง จึงเปิดโอกาสให้ผู้หญิงเข้าชมได้ แต่ไม่อนุญาตให้เข้าแข่งขัน กีฬาที่ถือว่าเป็นการแข่งขันประเภทกรีฑาครั้งแรกคือ การวิ่ง กระโดด มวยปล้ำ พุ่งแหลน และขว้างจักร ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเล่นทั้งห้าประเภท รางวัลที่ผู้ชนะได้รับคือ มงกุฎที่ทำด้วยช่อใบมะกอก และได้รับเกียรติให้เดินทางท่องเที่ยวไปทุกรัฐ การแข่งขันจะจัดเป็นประจำทุกสี่ปี การแข่งขันดำเนินมาเป็นเวลา หนึ่งพันสองร้อย ปี แล้วยุติไปนาน มารื้อฟื้นใหม่ในคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า
ไฮไลท์ไปพร้อม teacher ค่ะ
เปิดหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ ค่ะ Student นอกจากนั้นทางคณะกรรมการโอลิมปิกยังได้จัดให้มีการแข่งขัน กีฬาโอลิมปิกสำหรับคนพิการที่เรียกว่าพาราลิมปิกเกม ในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เป็นต้นมา ซึ่งนักกีฬาไทยสามารถพิชิตเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดงมาครอบครองได้เช่นกัน เราช่วยกันสรุปเรื่องราวจนเสร็จ ป๊อกมีหน้าที่ที่จะต้องพิมพ์รายงาน แล้วพริ้นท์อีกครั้ง เพื่อติดภาพจากหนังสือพิมพ์ แล้วทำรูปเล่ม แม่น ขอแฮนดี้ไดรฟ์เซฟข้อมูล ป๊อกพูดสั้นแต่ได้ใจความ ดีที่ป๊อกเตือนเผื่อมีการแก้ไขจะได้ไปทำต่อที่โรงเรียน อ้าว หนุ่มๆ หยุดได้แล้ว มากินอาหารก่อน เที่ยงแล้ว เสียงแม่ดังมาจากในครัว ของอย่างนี้ช้าไม่ได้ ผมกับป๊อกรีบกระโดดไปทันที เมนูวันนี้สุดยอด เป็นของโปรดของเราทั้งสองคน มีสลัด มักกะโรนีผัดใส่แครอท แต่ป๊อกต้องขอเหยาะซีอิ๊วนิดหน่อย ส่วนของหวานมีให้เลือกมากมาย แล้วแต่ใครจะชอบอะไร เฉาก๊วย คุกกี้ เค้ก ช็อกโกแลต ไอศกรีม เยลลี่
ไฮไลท์ค่ะ
หน้า หนึ่งร้อยสิบห้า ค่ะ Student เราทั้งสองคนเอามือลูบท้องอย่างมีความสุข เสียงแม่พูดว่า เดี๋ยวแม่จะไปจ่ายตลาด ใครอยากกินอะไรอีกไหม แม่คงถามไปอย่างนั้น ไม่คิดว่าจะได้คำตอบ แต่ผิดคาด เย็นตาโฟ เต้าฮวยครับ เสียงผม พิซซ่า เฟรนช์ฟรายครับ เสียงป๊อก เอิก เสียงแม่ลมขึ้น เมื่อแม่ออกไปแล้ว ผมและป๊อกมองหน้ากันและหัวเราะ ผมบอกป๊อกว่า วันนี้ฝรั่งมาเองนะ ป๊อกทำหน้างง ผมจึงพูดต่อไปว่า ก็เราพูดภาษาต่างประเทศตั้งมากมายไงล่ะ ไทยคำฝรั่งคำไงล่ะ ป๊อกพยักหน้าหงึกๆ ผมก็ไม่ทราบว่าป๊อกเข้าใจหรือเปล่า เพื่อนๆล่ะครับ เข้าใจที่ผมพูดไหม
เยี่ยมมากเลยค่ะ Student ไม่ยากใช่ไหมคะ ที่ Teacher ให้ไฮไลท์เป็น keyword สำคัญในการทำแบบฝึกหัด Student ต้องกลับไปทบทวนนะคะ Student เปิดหนังสือทักษะภาษาหน้า แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด ค่ะ ทำแบบฝึกหัดบทที่ เก้า นะคะ ทำเสร็จแล้วแคปหน้าจอ ส่งโน้ตส่วนตัวกันทุกคนด้วยนะคะ
สำนวนไทยวันนี้เสนอคำว่า รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี หมายความว่าเวลาลูกทำผิด ก็ต้องอบรมสั่งสอนลูก และมีการลงโทษตามสมควร ซึ่งทั้งหมดที่ทำไปก็เพราะรักลูกอยากให้ลูกเป็นเด็กดี
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ